ดิว อริสราเปิดหน้าผู้ชายคนสำคัญอยู่เคียงข้างในยามนี้ ยืนอยู่เคียงข้างดิวทุกวิกฤต ดิว อริสราโพสต์ขอบคุณพี่เอี้ยง นิติศักดิ์มีขวด ทนายความคนสนิทที่คอยดูแลและยืนเคียงข้างเธอในทุกวิกฤตที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวยกให้ไม่ใช่เป็นเพียงทนาย แต่เป็นเหมือนพี่ชายและครอบครัวที่ทำงานด้วยความรักความจริงใจและความซื่อตรง ดิวเผยว่าพี่เอื้องคือคนที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยให้เธอได้ผ่านเรื่องราวยากๆมาได้อย่างมั่นคงไม่เคยทอดทิ้ง หรือลังเลที่จะสู้เพื่อเธอ พร้อมย้ำว่าในวันที่คนเราล้มลงถึงจะรู้คุณค่าของผู้พิทักษ์ และสำหรับเธอนั้นพี่เอี้ยงคือผู้พิทักษ์ตัวจริง ปิดท้ายด้วยการฝากบอกต่อว่า หากใครกำลังมองหาทนายที่ไม่ใช่แค่เก่งในวิชาชีพแต่เก่งในหัวใจด้วยต้องคนนี้เท่านั้นเลยค่ะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับดิว อริสราด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาเรื่องราวมากมาย แต่ในความโชคไม่ดีของเธอยังโชคดีที่มีทนายคนเก่งที่รักเธอเหมือนพี่ชายนั่นเองค่ะ